ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เสียงเหี่ยว วันนี้ผมจะมาสอนเติมเกม ROV นะครับผมอย่างแรกคุณต้องกดไปที่ศูนย์เติมเกม Garena นะครับ แล้วรอนะครับ รอไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะเข้ามาอย่างนี้ แล้วคุณก็เข้าไปที่ ROV Mobile MOBA หรือเปล่าใช่ไหม ใช่ เกมนี้จะมีแต่ เกมที่อยู่ในค่าย Garena หรือเปล่าใช่ไหม เดามั่ว มีเติมเชลด้วยแล้วก็มีหอนด้วยมีหลายเกมเลยฟีฟ่าก็มี แต่เราจะเข้าไปที่ ROV นะครับ แป๊บนึงขอปิด โอเค พอคุณยังไม่ได้สมัครอะไรพอคุณจะเติมเกมคุณต้อง เลือกก่อนว่าคุณจะใช้อะไรระหว่าง Garena กับ Facebook ผมเลือกใช้ Facebook นะครับเพราะผมไม่มี Garena รอกันโอ้ Wi-Fi เป็นเกียรติมาก รอไปเรื่อยๆนะครับ รอกันมันโหลดช้ามากเลยเถอะ นะครับ แล้วมันก็จะเข้ามาอย่างนี้นะครับผม จะมีให้เลือก Garena ก็มีโบนัส 10% แต่ว่าวันนี้เรามาใช้ True Money กดไปที่ True Money นะครับ สีแดงเหลืองนะครับ True Money อันนี้เรากดผิด นะครับ ขอโทษนะครับ กดผิด กดไปที่ True Money นะครับ True Money เอาที่วางเลือน้อย True Money แล้วก็เขาบอกว่าจะโปรดใส่รหัสเติมเงิน14หลัก ผมไม่มีรหัส คุณต้องใช้รหัสเซเว่นนะครับผมก็ไปขอเขาเหมือนตามนี่แหละไปซื้อดิบอกว่าสลิปทูเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณ นั่นแหละครับถ้าสมมติยิ่งมีเงินเยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเติมเงินเติมคูปองให้เยอะเท่านั้น แต่มันจะเติมคูปองเองคุณเลือกไม่ได้นะครับ แบบรวดเร็วอันนี้เติมแบบรวดเร็ว ถ้าไม่เข้าใจมาถามได้ อันนี้ผมจะใส่รหัสที่ผมใช้ไปแล้วนะครับเพราะผมไม่มีรหัสแล้วตอนนี้ ไม่มีรหัสเติมเงินแล้ว ผมจะจำลองรหัสเก่าไปก่อนใช้ไม่ได้ มันไม่ใช้รหัสซ้ำนะครับ นี่ผมกดตกลงไปแล้วมันบอกเติมเงินรหัสบัตรไม่ถูกต้องนะครับผมแต่ถ้าสมมติคุณบอกคุณ ทำสำเร็จแล้วคุณ เติมสำเร็จแล้ว นะครับเสร็จแล้วคุณก็ออกไปเลยมันจะเขียนว่าสำเร็จเรียบร้อยชำระเงินเรียบร้อย เสร็จแล้วคุณก็ออกไปเลยครับปิดแบบง่ายๆนะครับ นั่นแหละแล้วคุณก็เข้าไปที่ ROV ของคุณเลย นะแต่ผมไม่เข้า อ่ะ นั่นแหละ คุณก็เข้า ROV เข้าไป แล้วมันก็จะเติมให้เองแล้วก็ไปรอรับริปโป้กันได้แหละ ไปรับเลยแหละ นั่นแหละ ไม่ต้องทำอะไรมั่งมุงมากยุ่งยาก บ๊ายบายครับ แค่นี้แหละจบ